ใครมีว่านชนิดนี้อยู่นะครับให้ปลูกและบูชาแบบนี้นะครับ แล้วจะมีโชคเข้าหาอยู่บ่อยครั้งนะครับคนปลูกว่านนี้เขามักจะถูกหวยกันอยู่บ่อยๆนะครับเหล่าบรรดาเซียนหวยนะครับคอหวยนะครับเซียนตัวเลขทั้งหลายนะครับเขามักจะเสาะแสวงหาว่านชนิดนี้มาปลูกนะครับซึ่งนะครับในวันพระวันศีลเนี่ยเขาจะขอโชคขอลาภจากว่านชนิดนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับท่านจะมีโชคลาภเงินทองเข้าหาอย่างแน่นอนนะครับให้กลับไปดูนะครับบริเวณบ้านตัวเองนะครับถ้าใครมีต้นชนิดนี้อยู่ ให้ทำตามแบบนี้นะครับ คลิปนี้ผมมาบอกอีกแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็ยังทำตามไม่ถูกนะครับบางคนก็ยังไม่มีคาถาบูชานะครับเดี๋ยวผมจะปักไว้ใต้คลิปนะครับเพราะว่าคาถาเนี่ยผมไม่สามารถที่จะพูดออกหน้ากล้องได้นะครับนะฮะวันนี้ ใครดูคลิปนี้ขอให้มีแต่ความร่ำรวยนะครับวันนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า เคล็ดลับของคนที่เขาถูกหวยอยู่บ่อยๆของคนที่เขาชอบสรรหาตัวเลขมาเสี่ยงโชคนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาได้มาจากที่ไหนส่วนใหญ่แล้วทำไมเขาถึงดวงดีนะครับแล้วทำไมเขาถึงซื้อหวยนะครับถูกบ่อยมากนะครับนี่คือเคล็ดลับสำคัญนะครับวันนี้นะครับถ้าใครอยากดวงดีอยากโชคดีนะครับดูคลิปนี้จนจบนะครับคุณผู้ชมนะจากประสบการณ์โดยตรงนะครับคนที่ปลูกว่านชนิดนี้นะครับหรือต้นไม้ชนิดนี้นะครับมักจะมีโชคลาภอยู่บ่อยๆนะครับคุณผู้ชมนะฮะอย่างเช่นตัวผมเองนะครับผมกล้าพูดได้เต็มปากว่านะครับโชคลาภเงินทองเข้าหาดีปลูกหน้าร้านค้าร้านขายก็ทำมาค้าขายดีคุณผู้ชมดูสิครับนะฮะ ใครไม่มีนะครับหรือใครไม่เชื่อก็ตามแต่นะครับแต่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คนที่นำไปปลูกแล้วนะครับมักจะพบเจอสิ่งแปลกๆเหมือนผมอย่างแน่นอนนะครับบางคนก็มีโชคเข้าหาบางคนก็มีเรื่องราวดีๆในชีวิตเข้ามานะครับบางคนก็นะครับมีแต่เรื่องนะครับเก่าๆนะครับที่เขายืมเงินยืมอะไรแต่พอได้ไม้ต้นนี้ไปนะครับ เขาก็กลับเอาเงินที่ยืมไปเมื่อหลายปีก่อนกลับมาคืนนะครับแล้วบางคนนะครับถูกโกงถูกกินมานะครับนะฮะไม่รู้ นะครับชีวิตนี้จะทำอะไรขึ้นไหมนะครับแต่อยู่ดีๆก็ดวงดีขึ้นกระทันหันนะครับมีคนมาเอาเงินให้ลงทุนมาสนับสนุนเกื้อกูลนะครับนี่คือเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนที่มีต้นชนิดนี้นะครับเขาเรียกว่าว่านเทวบุตรหรือไม้แย่ๆนะครับคุณผู้ชมนะฮะ เมื่อใดที่ว่านชนิดนี้งอกงามนะครับคนปลูกคนเลี้ยงเขามักจะมีโชคลาภอยู่บ่อยๆนะครับวันนี้ผมมาบอกเคล็ดลับแล้วกันนะครับว่านชนิดนี้นะครับมีสองกรณีนะครับวิธีขอโชคนะครับอันดับแรกจุดธูปเก้าดอกนะครับถ้ามีเทียนก็สองเล่มนะครับไม่ต้องจุดนะครับเทียนเดี๋ยวไหม้กระถางหรือใครสะดวกเป็นกระถางทรายต่างหากก็จุดได้นะครับแล้วตั้งจิตอธิษฐานขอนะครับหรือถ้าใครคิดไม่ออกให้พูดตามผมนะครับข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนะครับบอกไปให้หมดนะครับบ้านเลขที่นั้นเลขที่นี้นะครับอยู่ตำบลอำเภอนะครับนะฮะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอนะครับในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะครับนี่คือเคล็ดลับนะครับผมผมทำบ่อยมากนะครับทำบ่อยมากครับจะต้องขอในวันพระนะครับอย่ามาอย่ามาจุดในวันอื่นไม่ได้นะครับต้องทำในวันพระเท่านั้นนะครับเคล็ดลับนี้ผมบอกเลยว่านะครับหลายคนเอาไปทำแล้วก็ถูกหวยรวยเบอร์กันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวนะครับและอันที่สองนะครับใครมีธูปธูปที่เป็นธูปจากวัดไอ้ไข่หรือธูปท้าวเวสสุวรรณนะครับระหว่างที่ตั้งจิตอธิษฐานขอโชคลาภนะครับหลังจากปักธูปแล้วนะครับท่านจุดธูปตัวเลขได้เลยนะครับวันนี้ผมจุดนะครับผมขอโชคพรุ่งนี้มีหวยอะไรไม่รู้นะฮะน่าจะฮานอยหรืออะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะตรงไหมนะครับนะฮะผมเป็นคนชอบเสี่ยงโชคมากนะครับในช่วงเวลานี้ผมบอกเลยนะครับดวงผมดีดวงผมเข้านะครับแฟนผมก็ถูกบ่อยผมก็พอมีโชคเข้าบ่อยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานโชคลาภนะครับคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ปังมากๆนะครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะนะครับคุณแทนคุณโม้หรือเปล่านะครับนะฮะคนอะไรจะไปดวงดีขนาดนั้นนะครับคุณเชื่อไม่เชื่อถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรนะครับผมจนถึงสร้างบ้านหลังละเกือบสองล้านกว่านะครับแล้วก็ซื้อรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ทำธุรกิจต่างๆเยอะแยะมากมายประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะถ้าคุณจะนะครับจะบูชาสิ่งดีๆไม้มงคลที่ใครนะครับคุณควรดูว่าเขาคนนั้นประสบความสำเร็จแล้วหรือยังนะครับเขาถึงจะกล้ามาบอกว่าสิ่งแบบนี้คุณเอาไปแล้วคุณจะดีนะคุณจะร่ำรวยนะคุณจะมีเงินมีทองคุณจะมีโชคนะนะครับให้คุณดูจากตัวผมพอนะครับว่าผมสำเร็จมาขนาดไหนนะครับส่วนหนึ่งนะครับนอกจากจะความเก่งความสามารถผมจะบอกเสมอว่าดวงคนเรานั้นก็เหมือนกันนะครับการหาสิ่งมงคลหาไม้มงคลนะครับมาเสริมดวงชะตาบารมีทางอำนาจโชคลาภหน้าที่ค้าขายเงินทองนะครับคุณต้องมองหานะครับไม้ที่ถูกโฉลกนะครับกับตัวเองนะครับแต่ผมนะครับเชื่อและศรัทธานะครับในสิ่งเหล่านี้นะครับไม้ใหญ่แย่ขึ้นชื่อว่าเป็นไม้พุทธคุณทางเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับคุณผู้ชมเอาวันนี้นะครับใครดูคลิปนี้แล้วเอาตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับ เมื่อคืนเนี่ยผมฝันนะครับคุณผู้ชมนะครับผมฝันว่ารถมอไซค์ของผมเนี่ยไฟไหม้และก็ในฝันนี่เลข เลขที่ผมมาได้ยินแล้วก็พูดไปตอนที่ออกในฝันมันคือเจ็ดสี่นะครับ คล้ายๆเลขเดิมนะครับ นะฮะ สี่เก้าห้าอ่ะคุณผู้ชมนะฮะมาดูนะครับพรุ่งนี้มีหวยอะไรจัดไปจัดเต็มเลยนะครับ สี่เก้าห้านะครับให้ดูเต็มๆนะฮะ อยากมีโชคมีลาภตามมานะครับนะฮะ สี่เก้าห้านะครับถือว่าเป็นเลขเด็ดเลขดีที่ผมชอบเหมือนกัน แต่นะครับ มีอีกเลขหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้ถ้าใครอยากได้พิมพ์มาเดี๋ยวผมจะพิมพ์พิมพ์บอกให้แล้วกันนะครับเลขที่ผมฝันนะครับอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อว่าช่วงนี้ดวงผมดีนะฮะผมมั่นใจนะครับว่าดวงผมดีนะครับหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทองทำอะไรก็พูดอะไรก็ เหมือนปากศักดิ์สิทธิ์มากนะครับช่วงนี้นะครับ นะครับไม่ว่าจะคิดอะไรอยากได้อะไรก็ได้สมใจปรารถนาเลยนะครับนะฮะ อ่ะคลิปนี้ก็นะครับฝาก คุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมแทนคุณว่านไทยมีเคล็ดลับดีๆมาบอกมีอะไรดีจะมาบอกทุกอย่างนะครับ จิ้งจกทักแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สี่นะครับ ครั้งที่ห้านะครับ ครั้งที่หกเบามากครับ นะฮะ ระหว่างถ่ายคลิปนะครับ จิ้งจกทักอย่างนี้นะครับหกครั้งนะครับ หกครั้งครั้งที่หกไม่ค่อยดังนะครับนะฮะ นะฮะ เลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันนะครับ นะฮะ เก้ากับหกในตัวเดียวกันนะครับ ห้ากับสี่นี่ไม่ต้องไปตีอย่างอื่นนะครับตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับแต่เก้ากับหกย้ำว่าตัวเดียวกันนะครับพรุ่งนี้มารุ้นกันนะครับว่าจะมีโชคหรือหรือไม่นะครับใครที่ตามผมอยู่นะครับลุยเลยฮะใส่เต็มที่เลยนะครับผมแทนคุณวันไทยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ